ทักทายพ่อแม่พี่น้องหมดสุคนเด้อ มื้อนี้ข้อยพาสุคนไปบุญบ้านดงน้ำบ่อ เมืองอาจสะพอน แขวงสะหวันนะเขต มื้อนี้ล่ะมีบุญฉลองประตูโขงแน่ แล้วก็บุญเยอะแน่ ไปเบิ่งบรรยากาศนำเดียวเด้อ มาแต่เมืองอาจสะพอนนั่น ผ่านบ้านผักขะหยา บ้านหนองเดิ่น นาฮังน้อย เลยนาฮังน้อยมาน้อยหนึ่งก่อน ละไปบ้านกุดหิน บ้านเวง ผู้กะมันสิมีเลี้ยวซ้ายหม่องนี้ นี่สัญลักษณ์เพิ่นกับผ้าเหลืองนี่ เอาผ้ายาคูนี่มาห้อยไว้นี่ หมายถึงว่าในหมู่บ้านนี่มีบุญได้มื้อนี้นะ ได้ยินเสียงกลองละ คือละมีไกลไปเลยละ น่าจะมีเกิน 2 กิโล ตอนนี้ฮอดบ้านเพิ่นแล้ว เพิ่นกำลังแห่อยู่เลยนี่ ตอนนี้ 12 โมงครึ่ง ตามที่สอบถามมาเพิ่นว่าหมู่บ้านนี่นะ เป็นหมู่บ้านน้อยๆ 10 กว่าหลังคาเฮือนหนึ่ง คนที่เฮามาโฮมนำเดียวนี่ก็น่าจะเป็นหมู่บ้านอื่นนำ หมู่บ้านเคอๆ นี่นะ นาฮังน้อยบ่ กุดแคนบ่ แบบนี้ สมเชยนำหมู่บ้านของเพิ่นที่เพิ่นมีเปิดเสียงพิณ หรือว่าเสียงแคนมากลบเกลื่อนเสียงกลอง แบบว่าอย่าเฮ้อโม้นแบบธรรมชาติเลย อย่าเฮ้อตีกลองแบบสมัยเก่าๆ แบบนี้นะ เพราะมันยังมีอนุรักษ์ไว้อยู่ กะมีอย่าเฮ้อเปิดเสียงพิณเสียงแคน ไปหลายงานก็ได้ เพิ่นมักเปิดเสียงนั้นมากลบเกลื่อนเสียงกลองหางกลองตุ้ม แนวมันโม้นๆ แบบธรรมชาตินะ อย่าเฮ้อมันมีแต่เครื่องดนตรีของผู้ไทซุมเฮา เฉพาะช่วงที่แห่เฮาวัดบัดนี้นะ ตีกลองตุ้มกลองหางบัดนี้ ไปบางหมู่บ้านเพิ่นกะมรรคทายกวัดหรือครูบาอาจารย์บ่เพิ่นเปิดอันนี้นะ คันถ้าเป็นไปได้น่าจะปิดไว้ก่อนก็น่าจะเป็นการดี เห็น อ๋อ ได้เงินนำบ่แม่ เงินนี่เก็บเอาบ่
บ่
จะหว่าน เพิ่นจะหว่าน เด็กน้อยถ้าเก็บอยู่
โอ้ย อย่าคู่มาให้นะ
แนวนั้นบ่ มีแต่คนขี้เหล้าอะ
อีแม่เป็นคนบ้านนี้บ่
บ้านเยอะ บ้านน้อย
นางน้อยพุ้นเนาะ บ้านนี้บ้านน้อยๆ นึงเนาะ บ้านนี้เนาะ อีแม่เพิ่นว่า 17 บ้านนี่น่ะมันแตะมาแต่บ้านนางน้อยเนี่ยนั่นบ่
แต่ก่อนผู้ใดแต่พ่อแต่แม่พุ้น
อ๋อ
บ้านเขาลูกเต้าเขาแล้วล่ะ บ้านน้อยเขาจะเฮาอยู่บ้านเยอะ เฮาขายรถขายเต้า
อ๋อ เขาจะเฮาไปนางน้อยอีก บ้านมันเยอะกว่า มันติดทางเยอะกว่าเนาะ สะดวกสบายกว่า
ເຂົາທຳມາຫາເງິນນະ ເຂົາວ່າເຮົາບໍ່ຢູ່ພຸ້ນ.
ບ້ານນີ້ລະ ບ້ານຕະເກົ່າຕະແກ່ເນາະ ບ້ານນີ້ເນາະ.
ບ້ານແຕ່ພໍ່ແມ່ເຂົາຊຸມນັ້ນ.
ອໍ
ໄມ່ແລ້ວ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ. ເໜັບຕະດຳ. ອັນນີ້ກໍອາຈານສອງຄົນເພິ່ນນີ້. <laughs> ບ້ານນີ້ບໍ່ ນາງນ້ອຍເດ້ເນາະ ບ້ານນີ້ບໍ່? ຜູ້ນັ້ນເດ້ສະ ຄູວາດເດ້ສະ ອາຈານວາດເດ້ສະ ບ້ານເລີ ນາງນ້ອຍພຸ້ນເນາະ. ອໍ ອັນນີ້ຮ້ອນແລ້ວ ຜູ້ຢູ່ຫົມທ່າກໍມີ.
ວ່າ ຫຼືວ່າທາງອັນນ້າສາວຄຳຄັກເຮົາເນາະ <laughs> ຫຼືວ່າຜູ້ສາວບ້ານນ້ອຍຂອງພວກເຮົາ ນີ້ ນຳໜ້າພາທາງ ກອງບຸນກອງໂບດເຮົາ.
ອັນນີ້ເພິ່ນອ້ອມສາມຮອບແລ້ວລະ ຍາຄູເພິ່ນກໍລົງມາຫົດສົງແລ້ວບາດນີ້. ມາແຕ່ເຫິງບໍ່ເຈົ້ານາ? ຕະວານນີ້. ຢ້ານວ່າມາແຕ່ວານນີ້ແຫຼະ. ບ້ານນີ້ໄດ້ບ້ານເຈົ້າເນາະ. ທັງໝົດຈັກຫຼັງຄາເຮືອນເນາະບ້ານນີ້ນະ? ໂອ້ 16 17 ປະມານນີ້ເນາະ. ມີເຍີະໄປເລີຍຊະເນາະ. ເປັນບ້ານນ້ອຍໆ. ມື້ນີ້ກໍບຸນເຍີ ມີບັ້ງໄຟນຳບໍ່ນີ້? ມີເນາະ. ເປັນບຸນແຫ່ກິນເຫຼົ້າຊື່ໆເນາະ. ອໍ ສາວທ່າດອກແກ້ວກໍມາ. ນາງ ຟ້ອນນະແມ່ ຟ້ອນນະແມ່. <laughs> ມີເບິ່ງບໍ່?
ໂຮງທານເຂົ້າປຸ້ນບໍ່? ເຮົາໄປເບິ່ງນຳເພິ່ນກ່ອນ.
ອາໂລ ອາໂລ ເອົາ ເອົາ ຊາວໜຸ່ມເທດສະການຜູ້ຂອງຜູ້ກອງນະ ໄປປູມົງນັ້ນເດ້.
ຄົນລະເລັກຄົນລະນ້ອຍ.
ເນາະ.
ມີທັງຂອງຫວານ ມີທັງເຂົ້າປຸ້ນ. ນີ້ນະ ເຮືອນເພິ່ນນະ ເຮືອນຄືວັດນີ້ເລີຍ. ໂອ້ ມື້ແລງເພິ່ນກໍມີວົງດົນຕີນຳ. ອັນນີ້ຄູບາອາຈານເພິ່ນກຳລັງໄປໂບດຢູ່ພຸ້ນ ຢູ່ບ້ານກຸດຫີນ ແມ່ເຖົ້າເພິ່ນເວົ້າ. ບັດຢູ່ນາຫາງນ້ອຍທີ່ເຄີກວ່າກຸດຫີນພັດມີເຜິ້ງ ແມ່ເຖົ້າເພິ່ນເວົ້ານະ ເຜິ້ງຍາວຈົນຂາເຊາະນີ້ ຂາແຂນເພິ່ນເວົ້າ. ອໍ ໂຕ ມີເຜິ້ງກໍເລີຍຢ້ານເຜິ້ງຕອດ ໄປໂບດຢູ່ສິມ ຢູ່ໂບດບ້ານກຸດຫີນພຸ້ນ. ວັດບ້ານນີ້ນະ ວັດນ້ອຍໆ ມີສິມ ຫຼືວ່າມີໂບດນັ້ນເອງ. ເຮັດພິທີກຳທາງສົງມີໄດ້ ເພິ່ນກໍເລີຍຕ້ອງໄປໂບດຢູ່ພຸ້ນ. ລົງໄປເບິ່ງໂຊນເອີຍເພິ່ນກໍມີຮອດໝາກໄຟ ເຮືອນເພິ່ນກໍໄດ້. ບ້ານດົງນ້ຳບໍ່ ນ້ຳບໍ່ນ້ຳຄຳນະ ລາວປູກຜັກຫຼາຍເຕັມຕົ້ນ.
ຫຼັງຈາກຖ່າຍບັນຍາກາດງານບຸນແລ້ວ ແລ້ວກໍພາພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງມາຢ້ຽມຊົມບ້ານເຮືອນຂອງປະຊາຊົນທີ່ຢູ່ໃກ້ໆວັດນີ້ ແລະ ມີໄດ້ໄປສູ່ຫຼັງຄາເຮືອນດອກ. ເອົາເປັນວ່າຄລິບນີ້ກໍສ່ຳນີ້ເດີ ດຽວຄລິບໜ້າພໍ້ດຽວໃໝ່.